ฝุ่นอัตโนมัติที่นั้นเรียกว่าของมันต้องมีคุณผู้ฟังไม่ว่าบ้านคุณจะขนาดแค่ไหนคุณก็สามารถซื้อน้องไปดูแลได้ค่ะ
นี่นะครับ หกโมงห้าสิบห้า
มีระบบดูดไม่กวาดในเครื่องเดียวทำให้
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
บ้านเราสะอาดได้สองเท่า
ไป เราจะไปเชียงใหม่กัน
สามารถดูดได้ทั้งไรฝุ่นขนสัตว์
แต่ว่าคืนนี้เราน่าจะไปนอนที่ตากก่อนนะ
ผมดินทราย
โอเคครับ
ยิ่งช่วงนี้พวกเราเป็นทาสแมวทาสหมากันเนาะเลี้ยงสัตว์เอาไว้เนี่ยกวาดฝุ่นทั้งวันไม่ไหวให้น้องดูดฝุ่นแทนเรากันละกันค่ะ
ไป สวัสดีครับ เมื่อคืนนะครับ เราก็มานอนที่นี่กัน แมกไม้โฮมสเตย์ เป็นไงบ้าง โอเคปะ
โอเคเลย
คืนละห้าร้อย แล้วก็มีอาหารเช้าด้วย ว่าไอเขาเรียกว่าอะไรนะ ที่รีสอร์ทนี่ใหญ่มากเลยนะ คืนละห้าร้อยถือว่าโอเคนะ อยู่ที่จังหวัดตาก นี่นะครับ เมื่อคืนเรานอนกันบ้านนี้ มันเป็นเหมือนบ้านไม้อะ โอเค เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อแล้ว คืนนี้จะไปไหนนะ
ไปดอยอินทนนท์ต่อเลยเชียงใหม่
ไปแล้ว ไป ตอนนี้นะครับ เราก็อยู่ที่สมเด็จพระเจ้าตากใช่ไหม มาไหว้บูชา องค์สมเด็จพระเจ้าตากนะครับ เราก็มาถึงจังหวัดตากแล้วเราก็ต้องมาไหว้นะครับ เงียบสงบมากวันนี้ เราถือคติที่ว่าไปลามาไหว้ โอเคครับ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อ เราจะเลือกไปเส้นทางอำเภอลี้นะครับ เลี้ยวซ้าย เราจะไม่เข้าตัวลำปางแล้วก็ลำพูน ทางนี้ก็จะขึ้นเขาหน่อย คดเคี้ยว แต่เราก็จะไปโผล่ดอยอินทนนท์เลย สามชั่วโมงครับ ไป นี่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน ปงเปียงปะ บ้านปงเปียงอะไรสักอย่างนี่แหละ
เปียง
ข้างบนนู้นน่ะเป็นดอยอินทนนท์นะ นี่เดี๋ยวมาบิดฟรีล็อกก่อน เพราะว่าทางข้างหน้าน่าจะออฟโรดหน่อยๆกลิ่นเบรกหึงเลยอะ นี่นะ เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่าง นะขั้นบันได ร้อนจี่เลยเบรก โอเคครับ ไป นี่นะครับ รถเจ้าของที่พัก น่าจะดอยเดียวกันแหละ แต่เราขึ้นผิดทาง เห็นเขาบอกนะ เดี๋ยวให้เขานำขึ้นไป บอกอาหารการกินเตรียมมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เตรียมมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตัดไปได้ เรามาเจอเขาทำทางพอดีนะครับ ทางขึ้นดอยหมื่นหมาก หมื่นมากอะไรเนี่ยแหละ นี่ดูรถ
มากมาก
รถชาวบ้าน ไงขับสี่ด้วยหัวเดียว Ford Ranger ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันดีกว่าว่ามันจะสวยยังไง
ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะคะ เป็นชื่อ ม่อนหมากแคมปิ้ง อันนี้วิวบรรยากาศข้างหน้าเต็นท์เรา เขาบอกว่าอันนี้จะเป็นฟูจิเมืองไทย ตอนเช้ามาตื่นมาจะมีหมอก ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงสี่สิบห้า ไปดูกันว่าหมอทำอะไร ทำอะไรคะ
หุงข้าว นี่คือครัวของเรา ข้าว เดี๋ยวตอนมืดจะมีชาบู
วันนี้เมนูชาบู น้ำดำนะ เราเอากระทะมาด้วย กระทะหม้อชาบู แต่ว่าตอนนี้หุงข้าวก่อน วิธีการหุงข้าว
นี่น้ำกรองนะ กองมาจากบ้าน อันนี้กินได้ แก้วแก้วใส่น้ำแข็งให้หน่อย กินน้ำก่อน
อันนี้ก็เดี๋ยวจะหุงข้าวแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าหุงเสร็จแล้วจะเป็นยังไง
ดูวิว นู่น ดอยอินทนนท์เห็นป่ะ ฟูจิเมืองไทย
ดอยอินทนนท์ พ่อครัวเริ่มทำอาหารแล้วนะคะ อันนี้เมนูอะไรต่อ
อันนี้หมูสไลด์ผัดฉ่า นี่ครับ เรียบร้อยนะครับข้าวเย็น ผัดชา ไข่เจียว ข้าว กับวิว ดอยอินทนนท์ ดวงอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า นี่นะครับ มืดแล้ว เปิดไฟก่อน นี่ power box จบเลยอันเดียว อืม เนี่ยเป็นแคมป์ของเรานะ ที่พักก็จะให้ลงชื่อนะครับ เขียนประวัติ โอเคครับพี่
ได้ไหมครับ
ก็คนละสองร้อย
ให้ตังค์พี่เขาด้วย
ถึงแล้ว
โอเคไหมครับ
นนทบุรีอำเภอเมืองโอเคครับนนทบุรี โอเคครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
พี่เขาบอกว่าจะมีทางช้างเผือกนะ
มีเดี๋ยวสามทุ่มสามถึงสี่ทุ่ม
สามถึงสี่ทุ่ม
ก็จะมีประมาณนี้ครับอืมครับอยู่ฝั่งนี้พอดี
ได้ครับ รอพระจันทร์ลง
จะขึ้นเคลื่อนตัวไปทางนู้น
อืม ให้เดี๋ยวรอดูกัน โอเค ขอบคุณครับพี่
ครับผม
ขอบคุณครับ
<laughs> ครับผมจับเป็นริ้วเลยครับ <laughs> บอกสดๆเลยขอบคุณนะครับก็เลยครับ
ได้ครับ ครับผมสวัสดีครับพี่ นี่พี่เขากุ้งมาให้เรา พี่เขาไม่ได้เอาน้ำแข็งมา ใช่ไหมเตง เก็บไฟหน่อย นี่ คือพี่เขาอะไม่ได้เอาน้ำแข็งมา นี่เป็นเต็นท์หลังคาเหมือนกันนะฝั่งนู้น มองไม่เห็นหรอกมืดแหละ พี่เขาไม่ได้น้ำแข็งมาทีเนี้ย แต่เราอะซื้อมาเยอะ ใช่ไหมเตง เราซื้อมาเยอะเราก็เลยแบ่งน้ำแข็งให้เขา เขาก็เลยแบ่ง กุ้งให้เรา จากฉะฉะเชิงเทรา ไม่รู้จะเห็นมันเนี่ยทางช้างเผือกเนี่ย แต่ตาเปล่าเนี่ยมองเห็นแล้วนะเนี่ย แต่ไฟนี้เราต้องปิดนะ เพราะว่า เห็นไหม พอมันสว่างเกินอ่ะ พอมันสว่างเกินอ่ะ แล้วแมลงมันจะมา เราก็เลยมาหรี่เป็นตะเกียงนี้แทน ก็โอเคแหละตะเกียง นี่ ดาวบนดิน มองไม่เห็นหรอก <laughs> สวยมาก อันนี้คืออำเภอ แม่แจ่มทั้งหมดเลยนะ แม่แจ่มทั้งหมดเลย ตกดึกนะครับ ก็จะมีคนหิว
หิวมาก
กินอะไรเนี่ย ชาบู
ใช่ ซื้อหมูสไลด์มา
ชาบูน้ำดำ
พอค่ำแล้วอากาศเริ่มเย็น ต้องตบด้วยชาบูร้อนๆฟินเวอร์
เรากินแค่ฝั่งเดียวนะ เป็นไง
มีตั๊กแตนด้วยไง
มองไม่เห็นแล้ว มันมืด โอเค กินกันก่อนแล้วกัน ตอนนี้นะครับ หกโมงสิบสามนาที เริ่มมีหมอก ตอนนี้หมอกน่าจะฟุ้งอยู่ สวย จะพามาดูบรรยากาศนะครับ อุณหภูมิอยู่ประมาณสิบเก้าองศา นั่นไงบ้านพี่เขา เมื่อคืนนี้เขามาให้กุ้งเรา เราก็ให้น้ำแข็งเขา
ออกเดินทางตามหาสิ่งใด อยากรู้ทำไมใจเรียกหา อาจต้องใช้ การเวลา เพื่อนำพาคำตอบนั้น
ทะเลหมอกมาเต็มนะครับตอนนี้
สุข นั้นใส ที่ใจต้องการ ควันขาวหมอกจางใช่ทางนั้นไหม แดดส่องทอแสงประกาย หมู่มวลแมกไม้ใช่ทางนั้นไหม สุขนั้น รู้รู้ในใจ จะมัวให้ใครชี้ทาง ภูเขาเขียวแม่น้ำทะเล นอนกวยเป นั่งรอบกองไฟ สุข นั้น อยู่ไม่ไกล
นี่ครับอาหารเช้าเรา มีอะไรบ้าง
มีแซนด์วิช เบรกฟาสต์แล้วก็ไข่ลวก น่ากินมากมาก
กับวิว หลักล้าน
เวลาตอนนี้เจ็ดโมงสิบห้า
อุณหภูมิเท่าไหร่
อุณหภูมิตอนนี้คือสิบเก้า
ประมาณสิบเก้าองศานะ อากาศดีมากเลยนะ ดูดิ ยังมีทะเลหมอกอยู่ฝั่งนู้น
ทะเลหมอกที่ตื่นมาเห็นนะ ก็ตอนประมาณหกโมงเกือบเกือบเจ็ดโมง
ส่วนฝั่งนี้ก็ พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว แต่ฝั่งนี้มันหมอกมันฟุ้ง เราไปกินข้าวก่อนดีกว่า
หมอกเริ่มฟุ้งแล้วครับ เจ็ดโมงครึ่ง อากาศดีว่ะ ตอนนี้นะครับ เจ็ดโมงครึ่ง ไม่เห็นแล้วพระอาทิตย์ บรรยากาศดีมาก ฟีลอย่างได้ หมอกเริ่มฟุ้งกระจาย อากาศ อากาศเย็นลงปะ ไม่มีแดดแล้วเย็นลงเยอะ ตอนนี้หมอกก็ได้ลงไปหมดแล้วนะครับ เราก็เก็บของเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่ตาก ออนิ่งกับเต็นท์ก่อน พึ่งแดดสักแป๊บหนึ่ง เมื่อคืนน้ำค้างแรงมาก นึกว่าฝนตก อีกสักพักหนึ่งน่าจะเดินทางออกเข้าตัวเมืองต่อแล้วครับ ตอนเช้าที่มันเป็นทะเลหมอก อากาศดีมาก เรียบร้อยนะครับ เก็บของเรียบร้อยพร้อมเดินทางต่อ มาเท่าไหนเอากลับไปเท่านั้นนะครับ แล้วเจอเศษขยะเราก็เก็บทิ้งไปให้เขาด้วย ในถุงขยะ เรียบร้อย ไปครับ เข้าตัวเมืองกันวันนี้ นี่นะครับเป็นห้องน้ำ เมื่อวานลืมให้ดู เผื่อใครจะมา เป็นห้องน้ำประมาณนี้นะครับ สองห้อง พี่ก็จะเติมน้ำตรงนี้ไว้ ก็ใช้แรงดันน้ำกด เข้าไป ถ้าน้ำใกล้หมดก็คือ มันก็จะไม่แรง นี่ครับ มีสองห้อง โอเคครับ เราไปกันดีกว่า ร้อนแหละ สิบโมง เจ็ดนาที นี่นะครับ มีแก๊งนี้เขามาเที่ยวกับเราด้วย อยู่คนละที่ เราอยู่ตรงนู้น ไปแล้ว ไปรอบของจริงแล้วรอบนี้ โอเค นี่จะเป็นขาลงนะครับ แต่ขาขึ้นน่ะถ่ายมาไม่รู้มันชัดหรือเปล่า เพราะแบตมันจะหมด เดี๋ยวจะพามาดูขาลงกันนะ เราลงถูกทางด้วย เรามาแวะที่ทำการอุทยานนะครับ ปั๊มบุ๊กสมุด พาสปอร์ต ไปดูกัน อืม ได้ไหม ให้พี่เขาปั๊ม เดี๋ยวรอก่อนนะครับ ต้องลงวันที่ปะ ลงได้ใช่ไหม โอเคครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอดูหน่อย
ได้แล้ว
อืม โอเค
ขอบคุณนะคะ
ไป ดูวิวดิ